نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ความสำคัญของการจ่ายซอดาเกาะห์เรามาคุยกันต่อ วันนี้ พูดถึงความสำคัญ ที่มัน จะทำให้เราเนี่ย ถูกปกป้อง ให้พ้นจากอาซาบ ถูกปกป้องให้พ้นจาก นรกญะฮันนัม อันนะฮาวิกอยะตัน มินัลอาซาบ วะซะบีลลิดุคูลินญันนะห์ แท้จริงการจ่ายซอดาเกาะห์นั้นมันเป็นสิ่งป้องกันให้พ้นจากอาซาบ และมันเป็นหนทางที่จะนำผู้ศรัทธาเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ <coughs> สิ่งที่เราต้องการก็คือชีวิตของเราตายไปแล้วเนี่ย พี่น้องปรารถนาอะไร เราปรารถนาว่าอยากจะได้เข้าสวรรค์ แล้วจะได้ไหม ขั้นแรกตรงนี้เอาในสิ่งที่มันอันตรายก่อนเราทุกคนต้องพยายามที่จะศึกษานะครับว่าทำยังไงนะให้พ้นจากไฟนรก พอพ้นจากไฟนรกแล้วแน่นอนอัลลอฮ์จะเมตตาให้เราได้เข้าสวรรค์ของพระองค์มันไม่มีที่อื่น ไม่นรกก็สวรรค์ไม่สวรรค์ก็นรก เขาอธิบายว่าอัศศอดะกอฮ์ <coughs> วัลอิมฟากุฟีซะบีลิลค็อยร ฟิดยะตุนลิลอับดิมินัลอาซาบ <coughs> วะตักซีลวะตัคลีสละฮูวะฟีกากุนมินัลอิกอบ <coughs> ซอดาเกาะห์นั้น เป็นสิ่งที่ จะนำผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ย ไปสู่หนทางที่ดีงามและมันจะเป็นค่าไถ่ หรือมันจะเป็นสิ่งป้องกันสำหรับบ่าวเนี่ยให้พ้นจากอาซาบของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ วะตัคลีสุลละฮูก็คือให้พ้น ให้พ้นหลุดพ้นออกจากไฟนรก วะฟิกากุนมินัลมินัลไอกอบแล้วก็หลุดพ้นจากการลงโทษทั้งหลาย โดยหะดีษต่างๆนะครับมากมายจริงๆที่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ท่านนบีเปรียบเทียบอย่างนี้นะ คนจ่ายซอดาเกาะห์เนี่ยกามาซาลิรอจุลินอาซารอฮูอาดู เหมือนกับคนคนหนึ่งอะนะ ศัตรูเนี่ยจับไปเป็นเฉลย อัลลอฮ์พี่น้องมันน่ากลัวขนาดไหนลองไปดูนะ การสู้รบในอิรักการสู้รบในซีเรียในขณะนี้ในขณะที่ทหารคนหนึ่งจับทหารอีกกลุ่มหนึ่งมาเป็นเฉลยศึกนะอัลลอฮ์ ทั้งตบทั้งตีมัดมือ เสร็จแล้วก็ผูกปาก บางทีก็ไม่ได้ผูกปากแต่ก็มัดมือแล้วดูที่ริมฝีปากของคนที่เป็นทหารที่ถูกจับมาจากฝ่ายหนึ่ง ปากแห้งแล้วก็ตาเนี่ยมันร้อย เขาคิดว่าเขาคงจะต้องถูกยิงตายในเร็วๆเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจเขาถามอะไรมันก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่มันไม่มีอาจจะหิวน้ำมากอาจจะแบบมึนอาจจะอยู่ในความหวาดกลัวอย่างยิ่ง หน้านี่นะซีดอย่างมากเลยผมไปเปิดดูอัลลอฮ์ แต่เราก็ไม่รู้นะฝ่ายไหนฝ่ายถูกฝ่ายไหนฝ่ายจับมาแต่ว่านึกถึงที่ท่านนบีบอกตรงนี้ จ่ายซอดาเกาะห์ไปแล้วคนจ่ายซอดาเกาะห์เนี่ยเหมือนกับอย่างนี้เหมือนกับ คนคนหนึ่งที่ถูกจับเป็นเฉลย ฟาเอาซากูยาดะฮูอิลาอนุกิฮีเอามือเนี่ยมามัดเนี่ยมัดไว้ที่คอ ทำอย่างนี้ มือเนี่ยมัดแล้วก็ห้อยนะคือพาดไว้ที่คอข้างหลัง แล้วก็เดินมาเนี่ยก็เอาปืนจี้เอาอาวุธจี้อยู่ ทั้งหิวทั้งหวาดกลัวทั้งตื่นตระหนกทั้งเครียดไปหมดนะในเวลาตรงนั้นนะ อ่ะพี่น้องจะทำยังไง ถ้าเราอยู่ในสภาพเช่นนั้นเนี่ยทำยังไง วะกัดดิมูลียัตริบูอนุกอฮู จับขึ้นมาคุกเข่า นะครับเอามือมัดไพ่หลังแล้วก็จะฟันคออยู่แล้วช่วงนั้นเนี่ยพี่น้องคิดอะไร ช่วงนั้นเนี่ยพี่น้องคิดอะไรคิดอยากจะรอดอย่าอัลลอฮ์ให้รอดด้วยเถิดอย่าอัลลอฮ์ให้รอดด้วยเถิด ฟะกอและไอ้คนที่เป็นเฉลยศึกเนี่ย นั่งคุกเข่าแล้วก็กำลังจะถูกฟันคอเนี่ยผ้าก็ปิดใบหน้าเนี่ยก็เลยพูดอย่างนี้อานาอัฟตาดีมินกุมบินกอลีวัลกะซีร ฉันขอไถ่ตัวของฉันได้ไหม นี่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ย มีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันจะมากจะน้อยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเอาไปเลยมีทองคำอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอ่ะมาเอาไปฉันขอไถ่ตัวของฉันให้พ้นจากการถูกฆ่าตรงเนี้ยได้ไหม ปรากฏว่าคนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดที่จับเข้ามาเป็นเฉลยศึกน่ะรับ อัลลอฮ์พี่น้องรับ รับโอเคมีสตังค์ใช่ไหมมีทองคำใช่ไหมเอาเอาไปไปรอดรอดรอด เอาทองคำจากกระเป๋าของเขาไปเอาเงินจากกระเป๋าของเขาไปแล้วก็ปล่อยให้คนคนเนี่ยเดินรอดพ้น ท่านนบีบอกว่าสภาพเช่นเนี่ยเหมือนกับคนที่จ่ายซอดกอจ่ายซะกาตพอไปในวันกิยามะห์กำลังจะถูกโยนลงสู่ไฟนรกเนี่ยนะซอดกอมาขวางเขาเอาไว้ เหมือนดังชายคนเนี่ยที่นบี เล่าให้เราฟังเป็นเป็นภาพชัดมากพี่น้อง ท่านนบีเล่าให้เราฟังเนี่ยภาพตรงนี้ชัดมากแล้วอัลลอฮ์พี่น้องลองดูลองเนี่ยลองตอนนี้ไปเปิดดูในใน YouTube เนี่ย นะ แล้วก็เอาแต่ผมเปิดเป็นภาษาอาหรับนะ ผมก็เขียนนะ ฮารบุนฟีซีเรียหรืออะไรก็ตามแต่เขียนลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเป็นอะไรแหละการจับเฉลยศึกมาอะไรต่างๆเห็นบางคนเนี่ยอัลลอฮ์ยังไม่ได้ ยังไม่โตเท่าไหร่เลยอายุสักสิบสี่สิบห้าปีเท่านั้นเองอัลลอฮ์ยังเด็กมากเลย หน้าเนี่ยซีดใบหน้าเนี่ยก็มีแผลเลือดก็ไหลจากที่ศีรษะ ถูกจับแล้วก็มัดมือไพ่หลังมาแล้วก็เดินเอามือปีปืนเนี่ยจี้และคนจี้ปืนก็ปิดหน้าหมดเลย ผมนึกถึงเด็กตรงนั้นเอาเอาเตาตัวของเรานะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยเขาคิดยังไง เอาโลทำยังไงได้จะรอดทำยังไงได้จะรอดเขาคงคิดอย่างนี้นะผมก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอาฟานีมิมมับตะลากะบิฮีวะฟัดดะละนีอะลากะซีริมินมันคอละกะตัฟดีลา ขอดุอาบทนี้เพราะนบีบอกว่าถ้าเราเห็นใครก็ตามแต่โดนบาลาของอัลลอฮ์อยู่ในสภาพที่ถูกบาลาของอัลลอฮ์เนี่ยขอดุอาบทนี้แล้วเราก็จะไม่โดนบาลาแบบที่เราเห็นเนี่ย ขอดุอาแบบนี้ขับรถไปพอเห็นใครโดนรถชนนอนปุ๊ดดิ้นพับพับพับอยู่ข้างถนน ขอดุอาบทนี้แล้วเราก็จะไม่โดนบาลาชนิดเดียวกันกับที่เราตาของเราได้เห็น อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาสอนผมก็ขอดุอาบทนี้แต่ว่าสงสารนะเด็กอายุประมาณสิบสี่ สิบห้านี่ยังเด็กอยู่เลย กำลังจะโดนยิง แต่ว่าในวิดีโอเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าถูกยิงนะ พอมาอ่านหะดีษบทนี้ปั๊บอัลลอฮ์พี่น้องคนคนนี้จะดีใจขนาดไหนนะ ศัตรูไม่รู้ว่ามีสตังค์มีทองคำอยู่ในกระเป๋านะเดินโดนเขามันอาจจะไม่ยังไม่ได้ค้นอะไรอะนะ สมมุติอย่างนี้พอกำลังจะถูกฟันคอกำลังจะถูกยิงศีรษะเนี่ยคนที่ถูกมัดมือที่เป็นเฉลยศึกเนี่ยบอกว่านี่ฉันมีทองคำฉันมีสตังค์อยู่ก้อนหนึ่งมันจะเล็กมันจะน้อยหรือมันจะมากก็ตามแต่ท่านเอาไปให้หมดเลยฉันขอไถ่ตัวของฉันปรากฏว่าทหารที่จับเข้ามาเป็นเฉลยศึกเนี่ยนะ ปล่อยตัวเพราะมันมีเงินมันมีทองคำ มาเป็นค่าไถ่ และคนคนนี้ก็รอดพ้นถามว่าคนที่ ที่รอดพ้นจากการถูกฆ่าตรงนั้นนะดีใจไหมพี่น้อง เสียเงินที่อยู่ที่ตัวเฉยๆโอ้ไปเลยเงินเอาไปเลย ท่านนบีบอกเปรียบเสมือนคนที่จ่ายซอดาเกาะห์ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่หะดีษแบบนี้มีหลายต่อหลายบทด้วยกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกสักบทหนึ่ง ว่าความสำคัญของการจ่ายซอดาเกาะห์ที่เราได้พูดถึงความสำคัญที่ว่ามันเป็นตัวที่จะปกป้องเราให้พ้นจากอาซาบ ของนรกญะฮันนัมเป็นตัวปกป้องไม่ให้เราเนี่ยถูกโยนลงสู่ไฟนรก <coughs> ดูต่อ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดเอาไว้นะครับ คือเหตุการณ์ตรงนี้อยู่ในอัลัมบัรซักอินนัลมัยยิต อิซาวุฎิอะฟีกับริฮิอินนะฮูลายัสมะคัฟกะนิอาลิฮิมฮีนะยุวัลลานะอันฮุ แท้จริงมัยยิตเนี่ย ในขณะที่เขาถูกฝังลงไปในหลุมฝังศพ กบเรียบร้อยแล้วอ่านดูอาตัสบีฮ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย คนที่ไปส่งที่หลุมศพที่หลุมศพนะครับไปจัดการฝังศพให้แก่เขาเนี่ยเขาก็เดินนบีบอกว่าคนที่อยู่ในหลุมฝังศพได้ยินได้ยินเสียงรองเท้าเดินจากไปของคนที่ไปส่ง หลังจากนั้นแล้วเนี่ย <coughs> มีการสอบสวนใครเป็นพระเจ้า อ้าวใครเป็นนบี นะครับใครเป็นรอซูล ใครคืออัลลอฮ์ศาสนาอะไรอ่ะถูกสอบสวน อ้าวสมมติว่าบางทีก็ตอบได้บ้าง บางทีบางรายการก็ตอบไม่ได้ ก็มีอาซาบนะครับหรือบางทีตอบได้ นะครับแต่ว่าข้อปฏิบัติต่างๆในตัวของเราเนี่ยมี มีบางรายการที่จะโดนชำระความในในในอาลัมบัรซัก เช่นคนนินทาลับหลังเนี่ยมีอาซาบในในหลุมศพ คนกินดอกเบี้ยมีอาซาบในหลุมศพ อ่า คนไม่เอาใจใส่ต่อการละหมาดมีอาซาบทุกๆบาปเนี่ยมีอาซาบในหลุมศพ อาซาบนะครับก็จะมีการลงโทษพอมาแล้วเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัสศอลาตุอินดะรอซิฮิ คนคนนี้นะก็มีละหมาด นะครับมาอยู่ทางด้านศีรษะวะกานะซียามอันยามีนิฮิถือศีลอดอยู่ทางด้านขวามือ วะกานะติซะกาตุอันชิมาลีฮิซะกาตซอดะกอเนี่ยอยู่ทางด้านนี้ซ้ายมือ วะฟิรุนคอยรอดแล้วก็ความดีต่างๆทั้งหมดนี่นะที่เขาทำอยู่ทางด้านเท้าปลายเท้า ฟยุตามินกิบลิรอซิฮี จะมีการลงโทษมาทางด้านศีรษะ ฟะตะกูลุสซอลามมากิบลีมัดคอล พอมาทางด้านศีรษะนี่ละหมาดเนี่ยเป็นตัวขวางกั้นว่านี่ ทางด้านนี้มาไม่ได้เป็นที่ของฉัน จะมาลงอาซาบนี่นะลงโทษในในหลุมฝังศพนะอันนี้พูดถึงในอัลัมบัรซัก ละหมาดว่ามาทางนี้ไม่ได้ที่ของฉันพอจะไปทางขวา การถือศีลอดบอกว่าตรงนี้มาไม่ได้ฉันปิดไว้แล้วมาทางด้านซ้ายเรื่องเรื่องซะกาตเรื่องซอดกอ ก็บอกว่ามาทางนี้ก็ไม่ได้ฉันปิดไว้แล้วพอจะไปทางเท้านี่นะ ความดีต่างๆการซิกรุลลอฮ์การอ่านกุรอานวัลอิห์ซานอิลันนาทำความดีกับผู้คนเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาตินะครับ ทั้งหมดที่เป็นความดีอยู่ทางเท้าบอกตรงนี้ก็มาไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาซาบในหลุมฝังศพจึงมาหาคนคนนี้ไม่ได้อันเนื่องมาจากละหมาดเรื่องซะกาต เรื่องซอดกอเรื่องถือศีลอดเรื่องการทำความดีเนี่ยปกป้องคนคนนี้หนึ่งในนั้นคือซอดกออยู่ทางด้านเนี่ยซ้ายมือเนี่ยซะกาตว่าซอดกออยู่ทางด้านซ้ายมืออัลลอฮุอักบัร แล้วคนคนนี้เป็นยังไงอยู่ในหลุมฝังศพก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ดีสิ ถือศีลอดมาปกป้องซะกาตมาปกป้องซอดกอมาปกป้องเพราะฉะนั้นพยายามพี่น้อง ละหมาดอาจจะปกป้องขอให้ซอดกอ ซอดกอมีเอาไว้เพราะเราพูดว่าซอดกอเนี่ยท่านนบีสอนไว้ในหลายหะดีษว่าเป็นตัวปกป้องเป็นตัวยับยั้งเราเนี่ยไม่ให้ถูกอาซาบของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นอาซาบที่อยู่ใน หลุมฝังศพหรืออาซาบที่อยู่ในโลกอาคิเราะห์ก็ตามแต่ ท่านนบีจึงกำชับบรรดาสตรีนะ ดูนะครับสตรีมุสลิมะทั้งหลายฟังทางนี้นะท่านนบีกำชับอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายซอดกอเนี่ยท่านนบีบอกอย่างนี้ ยามะชะรันนิซาตะซัดดักนาฟะอินนีรออัยตุกุนนะอักซะรออะฮลิลนาร ฟะกุนตุฟะกุลนะ วะบิมายารอซูลุลลอฮ์กอละ ตักซุรนัลละนะวะตักฟุรนัลอาชีร โอ้ มวลบรรดาสตรีทั้งหลายโอ้บรรดาสตรีทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงซอดกอนะซอดกอให้มากๆพอแต่แท้จริงฉันเห็นพวกเธอเนี่ยอยู่ในนรกญะฮันนัมนี่เยอะอัลลอฮ์ให้เห็นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นดุนยาเนี่ยซอดกอไว้เยอะๆนะประเภทของผู้หญิงอยู่ในอยู่ในนรกญะฮันนัมนี่เยอะนะ เหล่าบรรดาสตรีก็ตกใจถามท่านรอซูลว่าเป็นสาเหตุอะไรอ่ะ สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องปากผู้หญิงนะเรื่องปากเรื่องเรื่องสาปแช่งเรื่องด่าทอนินทาลับหลัง แล้วก็เรื่องปฏิเสธความดีของสามีอันเนี้ยที่นบีบอกบางส่วนเฉยๆที่นบีบอกนะมีอีกหลายรายการ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจในจุดนี้ท่านนบีบอกว่าวิธีปลอดภัย จากไฟนรกวิธีปลอดภัยจากอาซาบในหลุมศพก็คือตะซอดดักนะ โอ้ โอ้ประชาชนสตรีทั้งหลายโอ้มวลสตรีทั้งหลายฟังให้ดีนะจงปกป้องตัวเองให้พ้นจากไฟนรกจงปกป้องตัวเองให้พ้นจากอาซาบในหลุมศพด้วยกับการจ่ายซอดาเกาะห์ เพราะฉะนั้นพี่น้องน่ากลัวมากอาซาบในหลุมศพอาซาบในโลกอาคิเราะห์ ปกป้องตัวของเราด้วยการจ่ายซอดาเกาะห์ไปในหนทางของอัลลอฮ์เถิดครับพี่น้อง วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.